ละมันนุ้ย
อ่ะอัดแล้วครับ
เอานุ้ยละมันนุ้ยนุ้ยนุ้ยมันนุ้ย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 ทางนี้ทางนี้นุ้ยทางนี้ทาง
เดี๋ยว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 
ทางนี้นุ้ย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 
อันนี้อันนี้ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวนะอันนี้ test test นะครับ
นุ้ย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 ทางนี้ทางนี้ตัวทางนี้
ความสามารถของ dodo
เอาใหม่เอาใหม่
เหนื่อยยังโด
ไม่ต้องหันหน้ามาทางนี้เลยแอปก็ต้องหันหน้ามาทางหันหน้ามาถ่ายทางมันอ่ะนุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้รางวัลนุ้ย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 
ใช่ใช่ใช่ นะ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 
นุ้ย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 โอ้พอแล้วพอแล้วโดนเหนื่อย
ไหนทำอะไรได้อีก
เอานอนกิ้งให้ดูหน่อย
dodo ทำอะไรได้อีก
จะกิ้งพ่อดูหน่อยนอนกิ้ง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 นอนนี่นอนนอนลงนอนลงนอนลง เออจะแค่นี้เหรอไม่กิ้งเหรอ กิ้งอย่างไหนหวัดดีหวัดดีหวัดดีกันหวัดดีกันหวัดดีเขาก่อนเออเอาไหนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เออเสียงเสียงหน่อยเสียงหน่อยเสียงอ่ะเสียงอ่ะเสียงดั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 งดิเสียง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 หน่อยแล้วจุ๊บจุ๊บเสียงดังดังเลยเสียง ดังดังอีกโอเคโอเค
<laughs>
เหม็น
ทำอะไรได้อีก dodo
พอแล้วโดไม่ไหวแล้วบอก
dodo เหนื่อยแล้วเหรอ
ก็เหนื่อยละ ก็เหนื่อยละ นุยมันนุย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  เสียงขาดโอ้ย
เห่าหน่อยเร็วเห่าหมาใหญ่หน่อยเร็ว
เอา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  เออ
<laughs>
เออพอแล้วนะ
เอานั่งลงหน่อยนั่งลงนั่งลง
เอานั่งลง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 นอนลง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 นอนนอนเออน้องไงเอ
เออ
อ มาพอละ
<laughs> โอเคครับ
พอแล้วนะพอแล้วเนาะ โอ้ยโดน